ออกมาเลยเว้ยอยู่ไทยช่างดีนะเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไล่ให้ดูนะเส้นนี้นะเฮ้ย อุทัยช่างดีที่ว่าไปรับพระราชปริญญาบัตรจากนนทบุรีนะเฮ้ย รอบบ่ายนะเฮ้ย ลูกของบักลั่วเฮ้ย บักลั่ว ชื่อมันน่ะ ที่ชอบพูดตลกดีน่ะ เข้าใจเปล่า อยู่กับบักชัยนาทเจนศิลาน่ะ ดูเอาเลย โคตรเง่าพวกมัน
แล้วก็บักชวนหลีกภัยมาคุยหน่อยนะเว้ยตัวจริงเลย บักชวนหลีกภัยนะเฮ้ย เรื่องของราคาไม่ใช่เขาเรียกว่าราคายางพารานะเฮ้ย ประเภทมอบหมวกยุวะให้
อิวไทยช่างดีนะคุยเอ้ย โคตรแม่งไอ้บักชวนหลีกภัยหัวคุย มึงจำหน้ากูไว้ดีนะบักคุย
ที่ของสำนักพระราชวังสกลนคร เพราะหลังว่าจะมาดูนะ ตอนนี้จะทำพระตำหนักภูพาน ถนนเส้นนี้เป็นทางวัวทางควาย เพื่อที่จะไปกาฬสินธุ์ มึงดูเรื่องดงสนามนะ ถ้ามึงตีสี่เหลี่ยมแล้วกินถนนด้วยมึงเป็นบ้าเหรอ ฮะ ไอ้ดงสารคาม มึงบอกว่าหาจุดศูนย์กลางให้ได้ แล้วก็ตีเป็น นาฬิกา ยุโรปนะดูเยอะลูก ดูเยอะลูกนะ ดูแผนนี้ Google Map สำนักพระราชวังจุดศูนย์กลางอยู่ที่ Google Map ห้ามข้ามถนนนะนั่นแหละคือที่ของสำนักพระราชวัง
ไอ้นี้มึงดูหมากัดกันนะเว้ยรุ่นนี้ ดูหมารุ่นนี้กัดกันนะเว้ยรุ่นบักบุญเตรียมช่างดีนะคุย
ที่ของสำนักพระราชวังสกลนคร เพราะหลังว่าจะมาดูนะ ตอนนี้จะทำพระตำหนักภูพาน ถนนเส้นนี้เป็นทางวัวทางควาย เพื่อที่จะไปกาฬสินธุ์ มึงดูเรื่องดงสนามนะ ถ้ามึงตีสี่เหลี่ยมแล้วกินถนนด้วยมึงเป็นบ้าเหรอ ฮะ ไอ้ดงสารคาม กูบอกว่าหาจุดศูนย์กลางให้ได้ แล้วก็ตีเป็น นาฬิกา ยุโรปนะดูเยอะลูก ดูเยอะลูกนะ ดูแผนที่ Google Map สำนักพระราชวังจุดศูนย์กลางอยู่ที่ Google Map ห้ามข้ามถนนนะนั่นแหละคือที่ของสำนักพระราชวัง ที่ของสำนักพระราชวังสกลนคร ฝรั่งว่าจะมาดูนะ ตอนนี้จะทำพระตำหนักภูพาน ถนนเส้นนี้เป็นทางวัวทางควาย เพื่อที่จะไปกาฬสินธุ์ มึงดูเยอะ
แล้วเล่าดีๆหน่อยนะเว้ยโคตรเง่าช่างดีเลย บอกว่าอะไรนะคอนตะกร บักสงขาบุรีงาม เป็นพี่ชายแท้ๆของนางรำไพพันนีน่ะโอ้ยบักควยเอ้ย
ดงสารคามนะ ถ้ามึงตีสี่เหลี่ยมแล้วกินถนนด้วยมึงเป็นบ้าเหรอ ฮะ แล้วดงสารคาม กูบอกว่าหาจุดศูนย์กลางให้ได้ แล้วก็ตีเป็น นาฬิกา ยุโรปนะดูเยอะลูก ดูเยอะลูกนะ ดูแผนที่ Google Map สำนักพระราชวังจุดศูนย์กลางอยู่ที่ Google Map ห้ามข้ามถนนนะนั่นแหละคือที่ของสำนักพระราชวัง ที่ของสำนักพระราชวังสกลนคร ฝรั่งว่าจะมาดูนะ ตอนนี้จะทำพระตำหนักภูพาน ถนนเส้นนี้เป็นทางวัวทางควาย เพื่อที่จะไปกาฬสินธุ์ มึงดูเยอะดงสารคามนะ ถ้ามึงตี
แล้วดูดีนะลูกนะ รูปงานแต่งนะ รูปงานแต่งพระศักดิ์นะ มันตายไปแล้วนั่นน่ะ แล้วดูมันวางแผนไว้โอ้ยบักควยเอ้ย บักโคตรแม่งเอ้ยบักควยเอ้ย
สี่เหลี่ยมแล้วกินถนนด้วยมึงเป็นบ้าเหรอ ฮะ แล้วดงสารคาม กูบอกว่าหาจุดศูนย์กลางให้ได้ แล้วก็ตีเป็น นาฬิกา ยุโรปนะดูเยอะลูก ดูเยอะลูกนะ ดูแผนที่ Google Map สำนักพระราชวังจุดศูนย์กลางอยู่ที่ Google Map ห้ามข้ามถนนนะนั่นแหละคือที่ของสำนักพระราชวัง ที่ของสำนักพระราชวังสกลนคร ฝรั่งว่าจะมาดูนะ ตอนนี้จะทำพระตำหนักภูพาน
แล้วคนกาฬสินธุ์ขึ้นมานะเฮ้ยเอาคนกาฬสินธุ์ขึ้นมานะตรงนี้กูไปแดกอะไรบางอย่างอะนะเอาขึ้นมาเลยไอ้พวกนี้ก็ตอแหลโอ้ยเย็ดแม่งไอ้กระดอเปื่อย แล้วคนกาฬสินธุ์ขึ้นมานะเฮ้ย เอาคนกาฬสินธุ์ขึ้นมานะ ตรงนี้กูไปแดกอะไรบางอย่างอะนะขึ้นมาเลยไอ้พวกนี้ก็ตอแหลโอ้ยเย็ดแม่งไอ้กระดอเปื่อย นะ หลังจากที่เรา <coughs> ได้คัดเลือกสมัครเข้ามาไม่ได้บังคับ 1,000 คน คัดออกไปทั้งหมด 400 คน เหลืออยู่ 600 คน ใส่ชุดอะไรก็ได้ ยกเว้น มันเยอะ อย่าเพิ่งแต่งหน้านะ หวีผมเผ้าธรรมดา แล้วก็
ไอ้นี่ดูดีๆนะ ไอ้เรื่องไปทำอะไรอยู่ที่ปทุมธานีนะเฮ้ยไปเผาถ่านนะ แค่นี้ก็มาฟ้องกูไอ้ควายเอ้ยโคตรเง่าช่างชั่วเอ้ยเย็ดแม่งเอ้ยไอ้พวกกระดอเปื่อยเอ้ยควาย
ไอ้นี่ดูดีๆนะ ไอ้เรื่องไปทำอะไรอยู่ที่ปทุมธานีนะเฮ้ยเผาถ่านนะ แค่นี้ก็มาฟ้องกูไอ้ควายเอ้ยโคตรเง่าช่างชั่วเอ้ย